สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาใส่ ปุ๋ยมะพร้าวนะคะ อันนี้ก็คือขี้เถ้าถ่าน เราจะใส่ขี้เถ้าถ่านให้มะพร้าวอายุแปดเดือนนะคะ ไม่ค่อยได้มาสวน หญ้าก็รกรก จะโรยขี้เถ้าถ่านนะคะ ขี้เถ้าถ่าน ของเราก็ใส่ไปเลยค่ะ รอบๆโคนต้น รอบๆเลยนะคะ ทำอยู่คนเดียวค่ะ แล้วก็จะใส่ หญ้าที่ตัดออกเมื่อกี้นะคะ ใส่โคนต้นค่ะ ใส่ไปเลยนะคะ ป้องกัน ความชุ่มชื้นในดินนะคะ ช่วยความชุ่มชื้นในดิน ไม่ค่อยได้มาเข้าสวน ว่างจาก การขายของ ก็มีเวลานิดนึง ไม่ทราบว่าถ่ายเห็นหรือเปล่า ว่างจากขายของก็จะเข้าสวน เป็นระยะระยะนะคะ ดูสวน สวนมะพร้าวค่ะ สวนหญ้า <laughs> รู้สึกว่าจะเป็นสวนหญ้าละ เสร็จแล้วค่ะ